สวัสดีค่ะอ่าวันเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะคะอ่าอัปเดตรูปภาพผักที่เราจะส่งวันอังคารนี้เนาะอ่าอันนี้เป็นชุด A นะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะคะ เป็นชุด B ชุด B แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ นี่นี่มีฟิลเล่ red mini cos อ่า red coral green coral ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุด C เราก็จะส่งพร้อมกันทีนี้ประเด็นคือ แม่ค้าขออภัยสำหรับชุด A ที่ส่งรอบวันที่ ยี่สิบสอง อ่ะ ทั้ง A ทั้ง B หมดแล้วเหลือ C นิดนึงแต่ แต่ไม่เป็นไร รอบวันที่ ยี่สิบสี่อุ้ยเดินเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ รอบวันที่ ยี่สิบสี่ เราถึงจะมีชุด A เนี่ย ส่งให้เพิ่มเนาะแล้วก็มีชุดเอ่ออันนี้เป็นชุด B เพิ่มอีกนิดนึง ประเด็นคือส่งพร้อมกันก็ได้แหละ แต่แม่ค้าอยากให้ชุดส่งวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย น้องต้นโตๆนิดนึง ลูกค้าจะได้ไปปลูกกันง่ายๆเนาะคือคนไหนมาไม่ทันรอบ ยี่สิบสอง มาจองย่อยรอบ ยี่สิบสี่ โอเคนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ